จ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านนะจ้ะเด้อ กันเงินเสียงดังก็ขอโทษขออภัยในการแสบหูเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า เฮามาเบิ่งกันต่อว่าช่างเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเป็นการสรุปว่ามื้อแลงตอนแลง ฮอดแลงแล้ว ช่างเลิกงานแล้ว เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสเนาะ อันนี้ก็คือว่าอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ช่างเพิ่นก็เฮ็ดใกล้สิอ้อมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดใกล้สิอ้อมแล้วจ้า เดี๋ยวอีกอยู่ประมาณช่องหนึ่งเนาะพี่น้อง
ซื้อดีที่
พ่อเฒ่างอก็เป็นลูกมือเพิ่นอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเฒ่างอก็เป็นลูกมืออยู่คือเก่าจ้า นี่ก็ช่างเพิ่น หัวหน้าช่างเด้อพี่น้องเด้อ หัวหน้าช่าง หัวหน้าหมู่เด้อน่ะเด้อจ้า ตู้แหล่ เราซื้อผู้ใหญ่แหล่
คาราบาวมันกินนะ
คาราบาวอยู่ในตู้
มันเย็นบ่ล่ะ
ใส่ต้องปิด
บ่ทันได้ใส่
ใส่ต้องปิดไป
บ่ทันได้ใส่ออกให้ได้ล่ะ เอาใส่ให้เย็นเนี่ย อย่าเอามาบางนึงนั่น เครื่องดื่มนี้สนับสนุนโดย ท่านคุณเดชเด้อพี่น้องเด้อ จ้า ยายนุ้ยเอาเข้ามาแล้ว จ้า ขอบคุณ ขอบคุณท่านคุณเดชหลายๆจ้า ที่สนับสนุนเครื่องดื่มช่างเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า พอทางงอนแล้วก็จังซี่ล่ะ เป็นกรรมกรให้เพิ่นเด้อพี่น้อง เออ พูดอะ คนอิฐ คนอิฐผสมปูนเนาะพี่น้อง
ช่างก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เออ ช่างก็ขอบคุณหลายๆว่าซั่น
สนับสนุนเครื่องดื่มมา ชูกำลังมา
เออ เครื่องดื่มชูกำลังให้ช่างมีแฮงเฮ็ดแม่นบ่ตัว
แม่น
อ๋อ
กระเบื้องนี่เจ้าไปทิ้งไว้ใส่ตัว กระเบื้องที่เจ้ามั่งออกอย่าง
พี่น้อง ช่างเพิ่นก็ขอบคุณท่านคุณเดชเด้อจ้าเด้อ สนับสนุนเครื่องดื่มมา 200 คะแนนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า เพิ่นกำลัง มันก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวเราค่อยสรุปผลงานมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะว่า เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำใด พร้อมไป รอเพิ่นเคลียร์พื้นที่ให้แล้ว เดี๋ยวยายนุ้ยสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง เคลียร์หม่องจังซี้ อันนี้ก็บ่ทันได้เอาออกเลย ไอ้เตาแก๊สน้องเตยเนาะพี่น้องเนาะ ตู้กับข้าว ลังน้ำแข็ง อิหยังแน่เนาะ เดี๋ยว มีหยังอีก อ๋อ มีตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็เป็นตู้เย็น ตู้น้ำ ที่ยังบ่ทันได้ออกไป โต๊ะกินข้าวน้องเตยก็สิได้เอาออกไปเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ โต๊ะนั่งไลฟ์สดน้องเตยก็สิได้เอาออกไปเด้อพี่น้อง <laughs> เออ ช่วงนี้หยุดรับออเดอร์ส้มหมูส้มงัวเด้อจ้าเด้อ น้องเตยก็ยากหลายเนาะพี่น้องป่ะ เออ ฝนก็คือจังสิตกยากหลายพี่น้อง น้องเตยยากหลายเดี๋ยวนี้จักไปอยู่ไสดอก ไปทางใดวุ เอาจ้า เห็นเลยกับแต่อันเอาเครื่องดื่มมาให้ช่างละจ้า เครื่องดื่มที่อันคุณเดชเนาะ FC ท่านคุณเดช เพิ่นสนับสนุนมา 200 คะแนนตอนขึ้นไลฟ์สดน้องเตยเนาะจ้า เพิ่นสนับสนุนมา ขอบคุณหลายๆ จ้า อันนี้ก็กระบะปูนพญาเฒ่างอเราผสมมาให้ช่างเด้อพี่น้องเด้อ อันเอ็ด ช่างมันก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้อง ช่างรุ่นนี้ช่างอันค่อยๆ ไปได้อพี่น้อง เคียงอันติดยากเติบอยู่รุ่นละ <laughs>
ครับ
รุ่นเผาหัวเนี่ยจ้า รุ่น <laughs> ช่างรุ่นเผาหัวได้รุ่นเนี่ยพี่น้อง เออ ค่อยเฮ็ดไปเนาะจ้าเนาะ เอ้ย เฮ็ด เออ
หัวยาวเนาะ
สิบกันเป็น 10 ล้อกับรุ่นหัวยาวว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ เออ <laughs> เนาะพี่น้องก็ดีแล้วล่ะ เพิ่นยังค่อยๆ เฮ็ดจังซี่ล่ะ มันยังกันแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเฮ็ดฟ้าวดอก
โอ้ย แต่ว่ามา
เออ ค่อยๆ เฮ็ดไป
มาครั้งเดียวเท่านั้นล่ะ ที่แล้วนึงแล้ว ตัวสิปานแล้ว ตัวขาคันนึง
ค่อยๆ เฮ็ดไปเนาะจ้าเนาะ ช่างรุ่นนี้กินได้แต่ข้าวต้มเด้อพี่น้อง <laughs> แข้วบ่ทันได้เกิดเตี่ย เออ แข้วบ่ทันได้เกิดว่าซั่น เอาพญาทางมาเราไปเฮ็ดทางนั้นทางนี้ ช่างตักปูนเอาเองบ่เป็นหยังดอกจ้า ใกล้ๆ นึงเนาะ เออ ช่างมาตักปูนเอง ผู้ใดเฮ็ดใกล้ทางไหนเฮ็ดเอาทางนั้นพี่น้องเอ้ย จ้า ก็รอเคลียร์ไป รอเคลียร์ของออกจากพื้น พอทองเงาะ หม่องใดเพิ่นนั่นออกแล้วก็ เราก็สิเคลียร์ดินกลบทั้งข้างไว้เนาะจ้ะเนาะ เคลียร์ดินกลบทั้งข้าง เคลียร์ดินกลบทั้งข้างไป นี่ล่ะ พ่อเฒ่าเงาะ ผู้หาปลา ผู้หาเห็ดพี่น้อง ต่อไปก็สิไปหาหน่อไม้ ต่อไปก็สิไปหาหน่อไม้ ถ้าเบิ่ง ถ้าเราสิแบกหน่อไม้ลงภูเด้อพี่น้อง ยายหนุ่ยสิถ่ายเบิ่ง ถ้าเราแบกหน่อไม้ลงภูอะ <laughs> ภูบ่แม่นต่ำ หน่อไม้ ลอกกันหน่อไม้แล้วก็บ่เอาทีละหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ทีละเที่ยว โอ้ย เงินเราคือกันน่ะ ลางเที่ยก็ได้ พี่น้อง ก็
แต่ผู้ปีเขาเนาะ
โอ้ เอาได้บ่บุกเขาแล้ว เอาบ่ได้หลายก็เอาเทื่อละหน่อยๆ ก็ได้ดอก รอลุ้นกันเนาะพี่น้อง
กำลังบ่ดี
พอเฒ่าเงาะแล้วก็สิเคลียร์ดินกลบลงไปข้างก้อนอิฐที่ช่างเพิ่นก่อไว้เนาะจ้ะเนาะ เออ อัดไว้ ก็รอเคลียร์พื้นที่
ลงมาหาอย่างกันนะ
รอเคลียร์พื้นที่โต๊ะกับข้าว เตาแก๊สอีหยังนี่ล่ะ เครื่องหนักๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ ตู้เย็น รอเคลียร์พื้นที่ออก หลังจากเพิ่นก่ออิฐแล้วแล้ว
ตะกี้นะ
ประมาณนี้พี่น้อง ใกล้สิรอบแล้วเด้อจ้า ใกล้สิรอบแล้ว ก่ออิฐใกล้สิรอบแล้ว พื้นที่ก็สิได้ปรับเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณ FC พลังเงียบด้วยจ้า ที่สนับสนุน ที่อนุเคราะห์น้องเตย กับคำมอดนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ จากพื้นดินก็จะเป็นพื้นปูนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความทำความสะอาดง่ายเนาะ เวลาน้องเตยเฮ็ดส้มหมูส้มเนื้อก็สิบ่มีฝุ่นมีหยังพี่น้อง ก็สิมีถืกสุขาลักษณะขึ้นไปอีก จ้า ส้มหมูส้มงัวก็สิแซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่า แซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเล็งๆ ไว้เด้อจ้า หลังจากเทพื้นแล้วแล้วน้องเตยสิกลับมาเปิดร้านเหมือนเดิมเลยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปยายนุ้ยหัวล้าน เนี่ย เออ นั่นน่ะพี่น้อง ช่างกำลังหุ้มเฮ็ดทางนั้นอยู่เนาะจ้ะเนาะ เออ หุ้มเฮ็ดทางนั้นอยู่ นี่ล่ะจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับการรับชมเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวหลังจากเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็เคลียร์ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว ยายนุ้ยสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ นะจ้า หลังจากเคลียร์สิ่งของมื้อนี้เตรียมรถปูน ต้องค่อยเบิ่งว่าสิแปลนดีบ่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า
จะกินมาสาม